ผ้าถุงนะครับผ้าถุงลายตราม้านินนะครับ
ทำมาม่าเผ็ดนะครับ
ตราม้านินตราม้านิน ตราม้านินก็มันไม่ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวมันเคงอีกแล้ว ตลกมากเลย แหมมันตัดนิดนึง
ทำมาม่าเผ็ด
เออทำมาดิ โอเคถ้าจะได้แล้วโอเคเราใส่น้ำเพิ่ม เราก็รอน้ำ พอจะคิดไม่ได้หรอก
ทำ
ตอน X คือ X คือตัวแล้วก็
อืม
เยี่ยมนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ไข่เสร็จแล้วมาดูคนไม่ต้องดูก็ได้เดี๋ยวผมขอ ได้แล้วครับตากล้องมาตากล้อง คนละคนคนละคนก็ไหว
อู้
ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อน เดี๋ยวจะใส่ข้าวกัน
สวยตัว
วิธีตัดติดตามของผมก็คือเละเลยออกมาแล้ว แล้วก็บรรเลงใส่ขี้หูเลย สุดๆเลยครับเพื่อความมัน
ผงเผ็ด
อย่าซูมนะ
อู้
ไม่น่ากินเลย
ว้าว ว้าว
เดี๋ยวยังไม่ใส่ผงเผ็ดที
ดูสิ
ยังไม่ทัน ดูสิ อาราบิก้าอาซิบิคือโอ้โหโอ้โหโอ้โห เหมือนขี้เลยเหมือนขี้ออกจากทวารหนัก ไปตายก็นอกเลยไป
ไปพร้อมกันไปข้างนอกดีกว่าไป กินข้างนอกกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เลยตั้ง
เดี๋ยวผมขอซาวก่อนนะครับซ้ายมันเข้าที่
สาว
เอาตัดคลิปก่อนเดี๋ยว
ตอนนี้ เรากำลังจะกินแล้ว
ขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวตาก็เลยกินทีหลังนะครับเดี๋ยวเราขอเปิดคำก่อน
ชิม โอ้ ชิม โอเค ไงอร่อยนะ อร่อย เผ็ด <laughs> ไฟลุกเต็มมือโอเคเดี๋ยวผมกินได้ ลองดู
คุณถือมือเดียวได้ไหมเดี๋ยวผมไปให้
อย่าผมกินนะครับ
กินเลยผมใช้หน้าผม
อือหือ
กินเลยกินเลย
อร่อย
อือหือน่าดูท่าทางน่าจะอร่อย
หัวแก้มหัก อยากกับผู้ชม นี่ คลิปนี้ลาก่อนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับหมดแล้วเผ็ดมากเลยบ๊ายบาย